ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผม หุ้นเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรดนะครับ มาดูสถานการณ์ของ SET Index นะครับก็ยังคงฟอร์มตัวเป็นการ sideway down นะครับ แนวรับถัดไปนะครับถ้าเซตยังคงฟอร์มตัวลงมานะครับก็1580และ1565นะครับ หุ้นที่น่าสนใจในการเทรดวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับการทำการบ้านนะครับ ตัวแรกเป็น STEC นะครับ STEC ก็ตอนนี้ยก high ขึ้นมาแล้วนะครับยก high ขึ้นมาในโซนตรงนี้ ถ้า STEC ไม่หลุด 13.6 และ 13.3 นะครับก็ จะมองว่ายังคงฟอร์มตัวในเป็น sideway up นะครับ และสัญญาณเขียวก็มาชุดแรกๆนะครับ ถ้าเบรกต้านที่ 14.1 ได้ก็จะไปต้านที่ 14.7 และ 15.3 นะครับ ตัวที่ 2 เป็น CK นะครับหุ้นในกลุ่ม Construction เช่นกันนะครับ ทำ high ขึ้นมา ได้ในขณะที่ SET ทำ low นะ ตัวนี้ก็ลักษณะใกล้เคียงนะครับไม่ควรหลุด 19.8 นะครับจุดต้านแรกที่จะไปคือ 20.8 นะครับแล้วก็ต้านถัดไปก็คือ ประมาณโซน 22.4 นะครับ สำหรับตัว CK เดี๋ยว mark ไว้ก่อนนะครับ 22.4 ตรงนี้นะครับแล้วก็ชุดต้านแรกที่ ต้องทะลุคือ 20.8 20.6 ตรงนี้นะครับ จุดแนวรับก็โซนแถวๆนี้นะครับ 19.9 หลุดต่ำกว่า 19.7 ให้คัดนะครับ สำหรับตัว CK นะครับ ตัวถัดไปเป็น Work นะครับ Work ก็ยังคงทำ high ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังย่อตัวลงมานะครับถ้าไม่หลุด 22.6 นะครับ 22.6 นะครับ ก็ถือว่าอาจจะมีลุ้นไปต่อนะครับแต่ถ้าหลุดลงมาต้องระวังด้วยโซน 21.2 จะเป็นแนวรับใหญ่ ก็ อาจจะไกลนิดนึงนะครับต้านถัดไปก็จะเป็น ไฮแรก 24.2 และ 26.4 นะครับ สำหรับตัว Work นะครับตัวถัดไปเป็น pttep ครับ pttep ก็ยังคล้ายๆกันนะครับ คือทำ high ขึ้นมาได้ในขณะที่เซตทำ low และ ถ้าเราตีเส้นเฉียงจะ เห็นว่ามันใกล้เขตโซนแนวรับแล้วสำหรับ pttep นะครับ ไม่ควรหลุดต่ำกว่า 116.5 นะครับ ถ้าหลุดลงมานะครับ ก็จะมีจุดรับล่างสุดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ 115 นะครับ ก็ยังถือว่ายังไม่ได้เสียทรงนะ ถ้าหลุด 115 นะครับ นะครับ ต้านถัดไปก็ไฮเดิมก่อนเลยนะครับ ที่ 121 นะครับ ต้านถัดไปของตัว pttep ก็น่าจะเป็นโซนตรงนี้ครับ 128 นะ ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ แต่ถ้ามันหลายเปอร์ยังไงเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่อาจจะวิ่งครั้งหนึ่งครั้งละ5เปอร์นะ อ๋อไม่เยอะนะครับ10เปอร์ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าไปได้นะ ถ้าไปไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะครับ ตัวถัดไปเป็น esso นะครับ esso ก็ยกนะครับทำ high ขึ้นมานะครับแล้วกำลังย่อตัวในจุดโซนแนวรับพอดีนะครับ โซนแนวรับก็จะเป็นชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับที่ 8.15 นะครับ แล้วก็ รับถัดไปอยู่ตรงนี้นะครับ 8 บาทเลย ถ้าไม่หลุดนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะไป test high ต่อที่ 8.45 แหละนะครับ แล้วก็ 9.4 นะครับ ตามลำดับสำหรับตัว esso นะครับ ตัวต่อไปเป็น smpc นะครับ smpc ก็ ฟอร์มตัวยก high ขึ้นไปนะครับ ย่อแล้วก็ แท่งนี้มาแท่งแรกแล้วนะครับ แท่งนี้มาแท่งแรกแล้ว ก็ น่าสนใจนะครับสำหรับตัว smpc นะครับ ต้านที่คนทะลุคือ 13.4 นะครับ ถ้าทะลุขึ้นมาได้จะเป็น 15.2 และ 17.2 ตัวนี้มี upside จะเปิดพอสมควรนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นทีมเป็นมิวเฉยๆนะครับ มิวชอบลงว่าเป็นทีมิวนะครับคล้ายๆกัน ก็มิวนะครับก็ ทำตัวยก ไฮขึ้นเช่นกันนะครับ แล้วก็ย่อตัวมาที่โซนแนวรับที่ 1.55 และไม่หลุดยกตัวกลับคืนขึ้นไปนะครับ วันพรุ่งนี้หรือในวีค หน้าเนี่ย เลย 1.7 ได้นะครับ ก็จะมองว่าตัวมิวนั้นจะ upside จะวิ่งไปจุดแรกที่ 2.06 ก่อนนะครับ ชุดต้านถัดไปน่าจะเป็นโซนตรงนี้นะครับ 2.5 นะครับ 2.06 และ 2.5 นั่นคือแนวต้านของตัวมิวนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่ามันหุ้นตัวเล็กนะ ครับ ประมาณนี้นะครับ 6 ตัว เทรดด้วยความระมัดระวังเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ